ก่อนอื่นเลยขอสวัสดีหลานๆของน้าทุกๆคนเลยนะจ๊ะ อยู่กับน้าอ๊อดวิเคราะห์บอลเต็งเหมือนเช่นเคยนะจ๊ะ ก่อนจะไปวิเคราะห์บอลน้าขอฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กับน้าคนนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้ากันหน่อยนะจ๊ะ ไปดูผลการวิเคราะห์คู่เมื่อคืน คู่ระหว่าง Nottingham Forest พบกับ Manchester United ในศึกอังกฤษพรีเมียร์ลีก ผลออกมาเป็นทางเจ้าบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์2-1สำหรับปีนี้ของหมาแดง เอ้ย ผีแดงน้าไม่มีคำจะอธิบายจริงๆนะจ๊ะ พูดแล้วโมโหว่ะ <laughs> และสำหรับใครที่อยู่ฝั่งทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันกับน้าก็เจ็บปวดรวดร้าวกันไป ไอหมาแดง ไอแย่เม็ด น้าขออนุญาตแก้มือให้คืนนี้นะจ๊ะ สำหรับทีเด็ดบอลเต็งประจำวันที่ 31 ธันวาคม ที่น้าหยิบมาในวันนี้ อยู่กันที่ศึกอังกฤษพรีเมียร์ลีก วันนี้อยู่กันที่คู่ระหว่างฟูแล่มพบกับอาร์เซนอล คู่นี้เตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเราสำหรับราคาต่อรองต่ำสุดของคู่นี้อยู่ที่ 0.5/1 หรือครึ่งควบลูก และราคาต่อรองสูงสุดอยู่ที่ 1.5 หรือลูกครึ่ง คู่นี้ราคาเปิดมาที่อาร์เซนอลเป็นฝ่ายต่อ 1 หรือ 1 ลูก หมายความว่าถ้าเอ็งอยู่ฝั่งอาร์เซนอลต้องเอาชนะ 2 ลูกขึ้นไป เอ็งก็จะได้กินเต็มไปนะจ๊ะ แต่ถ้าผลออกมาเสมอกันหรือแพ้ก็จะเสียเต็มนั่นเองนะจ๊ะ คู่นี้สำหรับราคาต่อรอง 1 หรือ 1 ลูกน้ามองว่าเปิดราคามาได้เหมาะสมอยู่นะจ๊ะ เนื่องจากนัดก่อนหน้านี้ที่ทีมเยือนไม่สามารถเก็บ 3 คะแนนเพื่อกลับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้ นัดนี้จึงต้องขนทัพชุดใหญ่ลงสนาม ราคาเลยออกมาประมาณนี้นั่นเอง เราไปดูค่าน้ำกันดีกว่าจ้ะ ค่าน้ำจ่ายให้กับฟูแล่มจ่ายที่ 2.05 และค่าน้ำจ่ายให้กับอาร์เซนอลจ่ายที่ 1.91 ค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านลดล้นออกมาแบบนี้ ถ้าเป็นน้าน้าจะมองฝั่งทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลรอไว้ก่อนนะจ๊ะ ในขณะที่ค่าน้ำฝั่งทีมเยือนบ่งบอกว่าทีมเยือนในนัดนี้มีแรงจูงใจมากพอสมควรที่ต้องเก็บ 3 คะแนนให้ได้ เพื่อไม่ให้คะแนนถูกลิเวอร์พูลทิ้งห่างออกไปนั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปเราไปดูโอกาสแพ้ชนะกันจ้ะ อัตราเจ้าบ้านชนะมี 10% ส่วนอัตราทีมเยือนชนะมี 75% และอัตราผลออกมาเสมอกันมี 15% อัตราออกมาตรงนี้ชี้ให้ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลมีโอกาสคว้าชัยในนัดนี้ไปได้มากกว่า ซึ่งถ้าเอาไปเทียบกับราคาต่อรองบวกกับค่าน้ำที่จ่ายให้ น้ามองว่าในเกมนี้จะไม่มีผลออกมาเสมอกันแน่นอน และจะเป็นทางฝั่งทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลจัดหนักจัดเต็มส่งท้ายปีให้แน่นอนนะจ๊ะ สำหรับแนวทางการใช้เทคนิคของน้าให้ดูแค่ราคาเสมอเอามาเปรียบเทียบเท่านั้นนะจ๊ะ ที่ราคาต่อรอง 1 หรือ 1 ลูกเทียบกับราคาเสมอควรอยู่ที่ 4.00 ถึง 4.35 และสำหรับคู่นี้ที่ราคาต่อรองของฝั่งทีมเยือนคือ 1 หรือ 1 ลูก ตรงที่ราคาเสมอนั้นอยู่ที่ 4.28 เท่ากับว่าเข้าตามเทคนิคที่น้าได้แนะนำไป ฉะนั้นนะขอเชียร์ทีมต่ออย่างเดอะกันเนอร์ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะจ๊ะ น้าอ๊อดรับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน และสามารถแอดมาที่ไลน์ @odd88 มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า กราบสวัสดีงามงามจ้ะ